า เอา เอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาด แล้ว <laughs> ผู้อันตรายแต่ว่า ไอตัวนั้นมันขาดอะ โว้ย สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ตอนนี้ อูอินตานการยาง เจ้าหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ลาก นี่เลย เจ้าน้ำเงิน ไหวไหมเนี่ย ยกดำด้วยวะนิดหน่อย จะลากแล้วบ่ เอายังไง อ๋อคันนี้จะมาช่วยหรือเปล่าโอ้มีแต่ไม่กล้าเลยเว้ย ฮะ อ๋อคลานลื่นถอยมาเอาโซ่ออก อ๋อ โอ้ อัดมาเต็มๆครับ ทีมงานนี้สุดจัด เดี๋ยวเอาอีกคันมาลากบรึบบรึบโอ้ พอ บรึบบรึบ โอ้ย แรงจัดแรงจัด ถอยเลยถอยเลย เฮ้ยได้อีก2 ไร่แล้วเนี่ย อ้าว แต่ละคันไหม อันนี้ลากไป3 คันละ ไม่ขึ้น เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ จะขึ้นไหม ส่วนมากทีมงานนี้จะใช้ไม่กล้า ในการขนดินครับ มีแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลย วันนี้ก็มาจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ นี่ บาย อู่กอเกรียงไกรครับส่งประกวด อุ้ยวิ่งมาอย่างเดียวเลย ไปทีนี้ เบาๆเบาๆ อ้าว เอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาด แล้ว <laughs> ผู้อันตรายแต่ว่า ไอตัวนั้นมันขาดอ่ะ โว้ย ขาด
ดีไม่โดน
เออดีไม่โดนกระจก โซ่ไม่ขาด
ไม่มีที่ด่าแล้วต้องมีไหม
<laughs> เฮ้ยธงมันลากให้ธงมันลาก ธงมันสุดยอด
ดีไม่โดนนี่ตัวนี้ไม่ดีเลยตัวเนี้ย
<laughs>
ที่อะไร นี่เป็นการเกี่ยวกับขา ลงขาได้ได้นะ ได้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 
ไม่มันต้องยกดัมให้ด้วยดัมด้วยแล้วก็ ให้มันหล่นไปด้วย รถมันจะเบา ดีดเอาก็ได้ดินี่ เอาด้านหน้านะ
มันเกือบขึ้นแล้วเมื่อกี้ ชากปุ๊บขาเลย
เอ๊ะด้านหน้าเนี่ยมันรู้สึกว่าจะอันตรายนะโซ่ ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย เฮ้ย <laughs> หลุดอีก อันตรายแต่ว่า เท่าแก่ใหญ่มาแล้วครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์กัน
คอยเตี้ยใหญ่ คนเตี้ยแม็กฮะคนเตี้ยมาก คนเตี้ยค่อยๆมาก
โอ้ยอย่าไปเกาะตรงนั้นเด้อ เกาะไอ้ คานเลยบ่ เกาะคานเลยบ่
ตราที่ไหน
<laughs> ไม่มีที่ดึงบ่
ฮะ โกตรา นี่แน่มั้ย อันนี้นี่ดำเลยนี่ไอ้ยันยันเอาเลยนะ
ยกดำด้วยดีดด้วย ยังไงก็ขึ้น เสียเวลานิดหน่อย ไม่อยู่ เอ๊ะต้องย้ายแมคโครมาด้วยเนี่ย <laughs> เอาดึงเลย โอ้ตัวนี้เสามันสูง อ๋อขนาดนั้นแหละอ้าวดึงเลย เออโอ้ยขึ้นง่ายแต่ว่า <laughs> หรือว่าอยู่ที่คนขับหรือเปล่า เรียบร้อยครับ อ่ะ1 ไร่ไหนปักอยู่นู่น อุ้ยเกือบเสร็จแล้วด้วยนี่ เฮ้ยไม่ใช่มันจะเสร็จวันนี้บ่ เสร็จวันนี้บ่ เกือบแล้วเนี่ย เสร็จวันนี้แล้วเนาะ เสร็จวันนี้แล้วเนาะ
เอาให้เสร็จวันนี้
<laughs> เสร็จวันนี้อ่ะสูงเท่านี้บ่
1 เมตรนะ
อ๋อ1 เมตร
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเสริมแต่งๆ
1 เมตร1 ไร่1 เมตร
อาเจมช่วยบัตรไปยัง
ภูรัตดา รัต
เอ็งเบียได้ละพ่อ
<laughs>
เหาะแม่ตัวเลย
โอ้ ผมได้เร็วมากเลยอะแป๊บเดียวเอง กี่วันนี่2 วันบ่
2 วันนี้
โอ้ดู2 วันเขาครับ
บางทีเอาวันเดียวจบนะ
<laughs> วันเดียว <laughs> แต่แกว่าวันเดียวจบ เพราะอันนี้2 วันเหรอโอ้ยทำงานแบบนี้ สุดยอดเลยนะ